สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธิติพันธ์ นุ่มสิรินะครับ เป็นสูตินรีแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์นะครับ โรงพยาบาลนวเวชครับ ความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยของลูกน้อยนะครับ คือความปรารถนาสูงสุดของคุณแม่ทุกคนครับ ผมในฐานะสูตินรีแพทย์เนี่ยก็ต้องการมอบการฝากครรภ์และก็การคลอดนะครับ ที่มีคุณภาพให้กับคุณแม่ทุกคนครับผม คุณแม่ที่ทราบว่าตั้งครรภ์เนี่ยสามารถเข้ามาพบแพทย์ได้เลยครับ คุณหมอเนี่ยก็จะทำการตรวจยืนยันการตั้งครรภ์แล้วก็คำนวณอายุครรภ์ให้ รวมถึงการดูตำแหน่งของการตั้งครรภ์นะครับ ว่าเป็นท้องในมดลูกหรือว่าท้องนอกมดลูก รวมถึงการรับคำปรึกษาครับในการดูแลตัวเองนะครับ ทั้งดูแลทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกในครรภ์ในช่วงอายุครรภ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องมาตรวจประเมินดูว่ามีภาวะครรภ์เสี่ยงสูงหรือเปล่า หรือมีภาวะความเสี่ยงใดๆก็ตามที่อาจจะซ่อนเร้นอยู่ ซึ่งส่งผลต่อการตั้งครรภ์และก็ลูกน้อยในอนาคตได้ครับผม ภาวะครรภ์เสี่ยงสูงนะครับ ก็คือว่าภาวะใดๆก็ตามนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งมารดาและทารกในครรภ์นะครับ อาจจะก่อให้เกิดอันตรายหรือเสียชีวิตได้นะครับ ทั้งในระหว่างตั้งครรภ์นะครับ ระหว่างคลอดแล้วก็หลังคลอด ซึ่งจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดครับผม ในภาวะครรภ์เสี่ยงสูงเนี่ยเราก็จะระบุไปแต่ละความเสี่ยงนะครับ ว่าคุณแม่เนี่ยเสี่ยงที่จะเป็นโรคอะไรได้บ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นภาวะครรภ์เป็นพิษเนี่ยเราก็จะใช้การซักประวัตินะครับ ดูประวัติเดิมของคุณแม่ว่ามีภาวะใดๆก็ตามที่เสี่ยงที่จะเป็นภาวะครรภ์เป็นพิษหรือเปล่า เช่น เคยมีภาวะครรภ์เป็นพิษในครรภ์ก่อนหรือเปล่านะครับ หรือมีโรคประจำตัวที่เสี่ยงที่จะเป็นภาวะครรภ์เป็นพิษหรือเปล่า ในกลุ่มที่เสี่ยงเนี่ยเราก็จะตรวจคัดกรองนะครับ ในช่วงไตรมาสแรกเราใช้อัลตราซาวด์เนี่ยเพื่อดูเส้นเลือดของมดลูกนะครับ เพื่อประเมินว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะครรภ์เป็นพิษเพิ่มขึ้นหรือเปล่า หรือในบางรายอาจจะต้องเจาะเลือดนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเรามียาเพื่อให้คุณแม่ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดครรภ์เป็นพิษนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดครรภ์เป็นพิษได้ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการตรวจเรื่องของเบาหวานในขณะตั้งครรภ์นะครับ ในผู้หญิงทุกรายก็ควรที่จะตรวจเบาหวานในขณะตั้งครรภ์นะครับ โดยจะมีการกินน้ำตาล แล้วก็หลังจากนั้น 1 ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีการเจาะเลือด เพื่อดูวัดระดับน้ำตาลในเลือดของคุณแม่ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องของความพิการแต่กำเนิดของทารกในครรภ์นะครับ เราก็จะทำการตรวจอัลตราซาวด์ดูภาวะพิการแต่กำเนิดของทารกในครรภ์ทุกราย โดยใช้เครื่องอัลตราซาวด์ 2D 4D เราจะสามารถวินิจฉัยภาวะปากแหว่งเพดานโหว่เรื่องของหัวใจพิการแต่กำเนิดได้นะครับ เรื่องของสมองหรือว่ากระดูกแขนขาที่ผิดปกติได้ รวมถึงอวัยวะต่างๆ เราก็สามารถตรวจได้ครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าพูดอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของพันธุกรรมครับที่ผิดปกติ เพราะในปัจจุบันอายุของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยค่อนข้างเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นความเสี่ยงในเรื่องของพันธุกรรมของลูก ที่เกิดจากคุณแม่ที่มีอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดการผิดปกติได้ที่พบได้บ่อยก็คือเรื่องของโรคดาวน์ซินโดรมครับในปัจจุบันเนี่ยเรามีการตรวจเลือดคุณแม่เพื่อตรวจคัดกรองเรื่องของดาวน์ซินโดรมแล้วก็สามารถวินิจฉัยได้ด้วยการเจาะน้ำคร่ำนะครับเจาะชิ้นเนื้อรกรวมถึงการเจาะเส้นเลือดสายสะดือครับเพื่อเอาโครโมโซมของลูกเนี่ยมาตรวจวินิจฉัยว่ามีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าอันสุดท้ายนะครับที่อยากพูดก็คือเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดนะครับซึ่งเป็นภาวะที่ก่อให้เกิดปัญหาได้นะครับในภาวะการคลอดก่อนกำหนดเราก็จะใช้การดูประวัติของครรภ์ก่อนๆเช่นเดียวกันนะครับว่าเอ๊ะคุณแม่ท่านนี้มีการคลอดก่อนกำหนดมาก่อนหรือเปล่าในรายที่เกิดการคลอดก่อนกำหนดมาก่อนในครรภ์ที่แล้วเนี่ยความเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนดซ้ำอีกมีความสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็จะมีการตรวจวัดความยาวปากมดลูกนะครับเพื่อประเมินความเสี่ยงรวมถึงการให้ยาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้นะครับการฝากครรภ์ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็การตรวจอย่างละเอียดเนี่ยมีความสำคัญมากในการคลอดของลูกที่ให้ผลลัพธ์อย่างดีที่สุดนะครับ การฝากครรภ์ที่มีคุณภาพนะครับก็สามารถปิดจุดอ่อนและก็ลดความเสี่ยงในด้านต่างๆได้นะครับเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณแม่และก็ลูกน้อยในครรภ์นะครับผม